แกนี่เอง เมียเก็บของผัวฉัน หน้าตาก็ดี ไม่น่าทำตัวใฝ่ต่ำเออ ฉันลืมบอก ไอ้เสี่ยมันเป็นเอดส์มาสองปีแล้วนะ แกนี่เอง เมียเก็บของผัวฉัน หน้าตาก็ดี ไม่น่าทำตัวใฝ่ต่ำ
คุณคือ
ใช่ ฉันนี่แหละเมียไอ้เสี่ยที่เลี้ยงดูเธออยู่ ฉันขอเตือนนะ ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ และยังอยากมีใบหน้าสวยๆอย่างนี้ เลิกยุ่งกับมันซะ เข้าใจไหม เออ ฉันลืมบอก ไอ้เสี่ยมันเป็นเอดส์มาสองปีแล้วนะ ตอนนี้มันบินไปรักษาตัวอยู่ต่างประเทศนู่น อีกนานกว่าจะกลับ ไม่รู้ว่ามีการป้องกันหรือเปล่า ถ้าไม่มี ฉันก็ยินดีด้วยนะ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไผ่เสียขอใส่ถุงก่อน
ไม่ต้องหรอกเสี่ย ไม่ใส่ถุงสนุกกว่าค่ะ
ถ้าน่ารักงี้ก็ต้องให้รางวัลเสียหลายๆรอบนะครับ
ไม่มีเงินก็ไสหัวออกไป
พี่คะ สงสารหนูหน่อยนะคะ ตอนนี้หนูกำลังป่วยอยู่ค่ะ หนูไปทำงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับเข้าทำงานเลยค่ะ ถ้าหนูหางานทำได้ หนูจะเอาเงินมาจ่ายค่าเช่าห้องให้พี่นะ
ไม่ได้
คุณพ่อคะ นั่นใช่คุณแม่หรือเปล่า คุณแม่นั่งอยู่ตรงนั้น
แบมแบมจำผิดหรือเปล่าลูก แม่ของลูกไปทำงานนะ ไม่น่าอยู่ตรงนี้หรอก ไป
น้องแบมแบมจำได้ผู้หญิงคนนั้นคือแม่ถ้าคุณพ่อไม่เชื่อตามน้องแบมแบมมาเลย
รอพ่อก่อนแบมแบม
อาหมิง แบมแบมลูก
ไผ่
ใช่ค่ะ ไผ่เอง ตอนนี้ไผ่ลำบากมากเลย อาหมิง ไผ่ขอโทษนะ ไผ่ผิดไปแล้ว อาหมิงให้โอกาสไผ่หน่อยได้ไหม เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ น้องแบมแบมลูก ลูกช่วยคุยกับคุณพ่อให้ทีสิ แม่อยากกลับไปดูแลน้องแบมแบมมากเลยนะคะ แม่คิดถึงน้องแบมแบมมากเลย ช่วยคุยกับคุณพ่อให้แม่ทีสิลูก นะ
คุณพ่อ